ไปก่อนตอนที่กลัวมันชอบเอาสีมาพ่น เนี่ยสปอนเซอร์ดี
โครงการตำบลละล้าน 8 แสนแล้วนะครับ
ตัดเองหมด Terima kasih, terima kasih.
นะครับเป็นยุทธศาสตร์ที่2การเสริมสร้างความเพื่อที่จะเอาชนะกับปัญหาอุปสรรคต่าง
การสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นภายในพื้นที่สร้างความปลอดภัย และความเข้มแข็งของหมู่บ้านตำบล หรือที่เราเรียกว่าตำบลสันติธรรมขึ้นชนะได้แก่ตำบลป่าชิง อำเภอเทพาได้แก่หมู่ที่2ตำบลซูโซะตำบลทางกี อำเภอสะบ้าย้อยได้แก่หมู่ที่6บ้านบอยออกตำบลนาหมอศรี
ท่อง4 คูณ 100ยาบ้าฝิ่นเฮโรอีนต้องสึกได้ ผู้ว่า ต้องจัดการชิงนะครับข้ามไปติดชายทะเลเป็นผลงานมีของกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยมีทั้งสองเรื่อง ทั้งยาบ้า มีคนลงไหม สบายอยู่ไหมล่ะ ให้หมดไป เพราะฉะนั้นผู้ว่า มาถึงเทพาด้วยกลับไปนอน ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งออกมาชาวบ้านเลือกมาอันที่สองหลวงยอมรับต้องทำงาน ถ้าผมไม่จ่ายเงินท่านไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านจะมาขอปืนจะมาให้เทพาสบายย้อยนาทวีชนะนั้นอยู่อีก4 ปีผมก็เกษียณแล้ว นะครับพูดภาษาไทยพุทธก็เกิดที่นี่ตายที่นี่ อันที่สองที่อยากจะพูดให้ฟัง เรื่องที่สาม ผมก็จากไปเพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่แล้วจะมีการปรับตัวปรับการปฏิบัติงานตั้งแต่ช่วงผมมาอยู่แล้ว2 ปีเนี่ยหายแย่งน้ำกันบุกรุกที่กันทำยังไงโทรไปหาผู้หมวดผู้กอง นะครับนี่ถ้าเป็นไทยพุทธไปหาหลวงพ่อหลวงพี่ ถ้าเป็นรางวัลพัฒนา หมู่บ้านตนเองแล้วไปจับยาเสพติดได้ผู้ว่าต้องจ่ายเบี้ยไปส่งไหนสามารถทำได้แบบนี้จดมาผู้ว่าเวียนหมุนเวียนกันมาถ้าเอาง่ายๆเลย7 คนก็นะครับมันเป็นยังไงผู้ใหญ่บ้านคนที่หนึ่ง หรือเอาอย่างเดียว คนที่หนึ่งมาเจรจากับแบดาเนี่ย โดสงขลา วันนี้เป็นอีกวันนะครับทั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราตั้งเป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาส่วนแยกขึ้นที่อำเภอนาทวีโดยมีพื้นที่ดูแลคืออำเภอนาทวีอำเภอจะนะอำเภอเทพาและอำเภอสะบ้าย้อยซึ่งทั้ง4อำเภอเนี่ยเป็นพื้นที่ความมั่นคงที่อยู่ติดกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ก็เป็นการทบทวนกองกำลังภาคประชาชนเหมือนที่ทางจังหวัดสงขลาเคยเรียนให้ทราบแล้วว่า นอกจากจะมีพี่น้องทหารตำรวจลงดูแลในพื้นที่อำเภอจะนะนาทวีเทพาสะบ้าย้อยแล้ว ในปัจจุบันเราใช้กองกำลังภาคประชาชนอันได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งมี7คน ในจำนวน 7 คนนั้นมี 2 คนนะครับที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ หรือที่เรียกว่าพลส ขณะเดียวกันในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยทางกรมการปกครองยังได้สนับสนุนเงินงบประมาณอีกหมู่บ้านละ 20,000 บาท เพื่อให้อาสาสมัครภายในหมู่บ้านที่ว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบเนี่ยมาทำหน้าที่ช่วยเหลือกำนันผู้ใหญ่บ้านในการดูแลรักษาความสงบด้วย วันนี้ทางผมในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาและก็ทั้งท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาคือรองผู้ว่าการจังหวัดสงขลาปลัดจังหวัดท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ทั้ง 4 แห่งรวมทั้งกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ท่านนายอำเภอทั้ง 4 แห่งนะครับ ได้จัดชุมนุม ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้านร่วมกับทางตำรวจ เพื่อให้ผมเนี่ยได้ชี้แจงแนวทางการดูแลรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน ซึ่งกำลังเป็นสิ้นปีงบประมาณแล้วก็จะขึ้นปีงบประมาณใหม่ ว่าให้ทุกคนนั้นได้มีหน้าที่อะไรบ้าง เพื่อเป็นการรักษาความมั่นคงภายในให้พื้นที่อำเภอนาทวีเทพาสะบ้าย้อยและจะนะนั้นเป็นพื้นที่ที่สงบสุขและสันติสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2557 หรือปีงบประมาณ 2557 นั้น ทางจังหวัดสงขลาจะเร่งพยายามสร้างความสงบสุขขึ้น เพื่อให้เป็นพื้นที่ที่มีความสงบแล้วก็อาจจะเป็นประกาศเป็นพื้นที่ปลอดภัยได้ในที่สุดครับ วันนี้เราจึงได้มาพูดย้ำกับทางท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็สมาชิกชรบหรือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทั้ง 4 อำเภอครับ